สนับสนุนโดย OR รวมพลังร่วมสร้างเพื่อทุกวันที่ดีขึ้น ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคร์บิว ซูกาเบีย สนับสนุนให้คุณมีความสุขกับความหวานทุกมื้ออร่อย พิมรี่ไฟเบอร์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผงชงดื่มรสผลไม้ อร่อย พิมรี่ไฟเบอร์ ATM Spray ตัวจริงของสายพ่นจากอุไรเพน
อยากสิขอเจ้าได้บ่ รักษาใจอายได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่อายขออีนางเอ๋ย
7:31 นาทีค่ะสิ่งเดียวที่อ้ายขอนี่คือเพลงใหม่ล่าสุดของลุงพลแล้วก็เป็นลิขสิทธิ์ของลุงพลด้วยนะคะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เขามีการบวงสรวงกับการเปิดซิงเกิลใหม่ล่าสุดเพลงนี้เนี่ยแหละคนที่รักลุงพลเป็น
ครับ
FC ลุงพลเป็น FC กกอก The Series เขาก็มารวมตัวกันและปรากฏว่าภายในงานเห็นบรรยากาศไปแล้วว่าบางคนของขึ้นต่อหน้าลุงพลเลยค่ะ
ธรรมังประสิทธิสังฆังประสิทธิพุทธานุภาเวนะภวันตุเตสะ
นี่คือเหล่าบรรดาแฟนคลับนะคะแล้วก็ชาวพุทธที่มีความเชื่อร่วมกันมาร่วมพิธีบวงสรวงศาลปู่ชัยแก้วมงคลซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในวัดดานพระอินทร์ตำบลร่มเกล้าอำเภอนิคมคำสร้อยของมุกดาหารค่ะในระหว่างที่ทำพิธีบางคนก็ องค์ลงนะคุณผู้ชมตามศัพท์นะเนี่ยเขาจะมีอาการเหมือนหมอปลาเลยคุณเขาจะอาเจียนก่อนมันเหมือนกับเขาบอกว่าเหมือนมันมีอะไรตีขึ้นมาแล้วมันก็จะผะอืดผะอมเหมือนจะอาเจียนหลังจากนั้นก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ค่ะแต่บางคนก็เลื้อยขึ้นมาเลยลุกขึ้นเลื้อย
เออใช่ฮะ อืม เออๆๆ
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ คุกกี้มาติเน่ซูซู อร่อยเข้มเต็มรสช็อกโกแลต เมื่อเวลาผ่านไปดูแลตัวเองด้วยแบรนด์ผสมถั่งเช่า Ultimate Film ฟิล์มเซรามิกติดรถยนต์กันร้อนเย็นเร็ว เคลียร์ชัดทั้งกลางวันและกลางคืน Aqua Vit เครื่องดื่มน้ำแร่ผสมวิตามิน มี 7 แร่ธาตุและ 7 วิตามิน B 200% ปลาแมคเคอเรลชิ้นโต เนื้อแน่นในซอสมะเขือเทศ ปาปี้ อร่อยตัวพ่อ
ติดตามข่าวกันต่อนะฮะข่าวนี้ต้องชมด้วยตาท่านเองฮะเหตุการณ์นี้หนุ่มขี่มอเตอร์ไซค์ส่งอาหารปรากฏว่าเข้าใจว่าใจลอยอ่ะใจลอยคือเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้แต่ไม่เลี้ยวสักทีสักพักเดียวฮะคนที่ขี่ตามมาทางหลังเนี่ยพยายามจะแซงซ้ายแซงซ้ายก็ขับตามทางปกติปรากฏว่าพระคุณเอ๋ยเลี้ยวมาตัดหน้าคราวนี้เฉี่ยวชนล้มคว่ำขมำหงายครับ เนี่ยเลี้ยวเห็นซ้ายนะฮะเขาก็ไม่เลี้ยวเขาก็ยังอยู่ตรงกลางๆอ่ะอยู่พักใหญ่แต่จากนั้นมาก็เลี้ยวพอเลี้ยวปุ๊บคนที่เขาตามมาข้างหลังเบรกไม่ทัน
มันเส้นทึบด้วยนี่คะคุณ
ทึบเลยฮะแล้วไม่สนใจแล้วฮะตอนนั้นไปแล้วนะครับพอเลี้ยวมาแบบนี้คนนี้เขาไม่ได้ชนนะคือพยายามแตะเบรกพอแตะเบรก
เสียหลัก
ไม่ไหวแล้วฮะลูดไปกับถนนตัวอยู่นี่มอเตอร์ไซค์ไปนั่นตามรายงานบอกว่าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ที่ตรงนั้นน่ะเด็กที่ไปส่งอาหารเนี่ยเขาจอดรถนะ
ฉลับไง
ค่ะ
เออ
เขาก็ยังมีน้ำใจจอดรถลงมาให้การช่วยเหลือครับ
ครับ
คุณผู้ชมคะเวลาเราพักผ่อนไม่เพียงพอร่างกายเนี่ยมันจะฟ้องเลยนะมันจะส่งออกมาเป็นอาการเลยแล้วมีหนุ่มคนนึงเนี่ยเขาบอกว่าข้างบ้าน เสียงสับหมูค่ะสับหมูตั้งแต่เที่ยงวันเลยทำให้เขานอนไม่หลับจนตัวเองเนี่ยเป็นโรคคุณหมอบอกว่าปลายประสาทอักเสบในท้ายที่สุดผูกคอตายเลยค่ะเอ้า
อืม ฮะ
เหตุการณ์มีแค่นี้เองเหรอคะ
เออ
ผูกคอตายจริงๆคุณผู้ชมเรื่องนี้เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านพักแห่งหนึ่งตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานีนะคะเจ้าหน้าที่
โอ้โฮ
เฮ้ย
เออ บินได้จริง ๆด้วย
มาเวลต้องมาแล้วช่วงหน้าติดตามค่ะ
เวลาผ่านไปดูแลตัวเองด้วยแบรนด์ผสมถั่งเช่าผสานคุณประโยชน์ของซุปไก่สกัดและสมุนไพรจีน 5 ชนิด ได้แก่ถั่งเช่า เง็กตีกำเช่า เสกตี และปักคี หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านค้าทั่วประเทศ
ถนนนะครับ นะครับ หมอบเลยครับ
แล้วบิดแบบนี้คุณจะไม่มีเขาเรียกว่าอะไร balance ในการที่จะทำให้ร่างกายเสถียรกับพื้นถนน
ไม่รู้มันหลับหรือยังนะครับ
คือเขานอนราบใช่ไหม
ราบไปเลยและตาของคุณจะมีแค่ครึ่งเดียวของการมองท้องถนน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นพอมันเป๋ฮะสักพักเดียวพอรถของคุณพี่เขาไปใกล้ๆใช่ไหมไอ้นี่มันเป๋มาหา
นะครับ แน่ครับ
เอ้ยก้มหัวด้วย
ฮะ โอ้โหสุดเลยอะ
ลูก
เหมือนเป็นซุปเปอร์แมนบินบนท้องฟ้ายังไงอย่างนั้นเลย นะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยพอปริ้นไปเนี่ยมันก็เฉกลับไปที่เดิมนะฮะตอนแรกเนี่ยมันมากินเลนพี่เขาพอปริ้นไปก็เฉกลับไปที่เดิมเคราะห์ดีแล้วซูเปอร์แมนตัวนี้ไม่ได้อาละวาด
นี่ครับซุปเปอร์แมนนะครับ